วันนี้พามาให้อาหารปลาแบบเกาะติดชิดขอบบ่อเลยนะครับผม นี่เลยครับ ดูครับ สวยมากครับ แข็งแรงมากครับ ปลานิลและปลาทับทิมแปลงเพศครับ เลี้ยงบ่อดินรวมกันครับ ตอนนี้อายุ 3 เดือน กำลังจะเข้า 4 เดือนแล้วครับ ให้อาหารปลาดุกเม็ดเล็ก โปรตีน 32% ครับ นี่ ให้อาหารวันละครั้งนะครับ ไม่ได้อัด ไม่ได้เน้น ไม่ได้ขุนก็ยังใหญ่นะครับ ดูเลย กินอาหารดีแข็งแรงดีมากครับ ช่วงนี้อากาศเย็นแล้ว เดือนธันวาแล้วนะครับ 12 ธันวาครับ ก็ยังกินอาหารดีอยู่นะครับ นี่ดูอยู่ในบ่อดินครับ โตไวมากครับ ปลาจะโตไม่โตขึ้นอยู่กับคุณภาพปลาสายพันธุ์นะครับ และความหนาแน่นนะครับ โปรตีนของอาหารและการเดินอาหารให้อาหารนะครับ เวลาให้ควรให้ให้ทั่วนะครับ อย่าให้จุดใดจุดเดียว เพราะว่าปลาจะโตไม่เสมอกัน ตัวที่อยู่ไกลจะมากินไม่ทันนะครับ มาบอกเทคนิควิธีการเลี้ยงปลาและให้อาหารปลาสั้นๆ กันครับวันนี้นะครับ ก็พยายามนำเสนอหลายๆ รูปแบบนะครับ บอยพันธุ์ปลาสุรินทร์อยู่ในหมู่บ้านละเอาะ ตำบลเฉนียง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ท่านใดที่จะเข้ามา เข้ามาที่ Google Map และพิมพ์คำว่าบอยพันธุ์ปลานะครับ กดนำทางมาได้เลยครับ <coughs> มาดูมาสอบถามวิธีการเลี้ยงได้ครับ ตอนนี้ก็มาศึกษาดูงานได้ฟรีครับ ที่ฟาร์มนะครับ โทรมาล่วงหน้าก่อนจะดีมาก นี่ก็จะเลี้ยงปลานิล ปลาทับทิม ปลาหมอนะครับ ปลาดุกบิ๊กอุยไว้นะครับ ไว้ให้มาดูนะครับ เรื่องวิธีการเลี้ยงนะครับ วันนี้มาติดขอบบ่อกันก่อนครับ นี่ ปลาสุขภาพดีแข็งแรงครับ นี่ครับ สวยงามจริงๆ ปลาทับทิมครับ สวยงามมากครับ สวยงามจริงๆ นะครับ ปลานิลทับทิมสวยๆ ใหญ่ ใหญ่แบบทันตาครับ ใหญ่มากครับ ปลาจะขยายช่วงอายุ 3 เดือน 4 เดือนนี่ครับ จะขยายแบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บเลยนะครับผม จะกระโดดไปเลยครับ น้ำหนักกับตัว ขนาดตัวจะกระโดด ก้าวกระโดดครับ จะก้าวกระโดดไม่ก้าวกระโดดก็ขึ้นอยู่กับโปรตีนของอาหารด้วยนะครับ โปรตีนยิ่งสูง ปลายิ่งอ้วน สุขภาพดีและโตไวนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บอยพันธุ์ปลา สวัสดีครับ